สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม แล้วก็วันนี้ก็มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนนะคะ เช่นเดิมเหมือนกันนะคะ ใครอยากที่จะ ส่องพลังงานส่วนตัวนะคะ พี่คะส่วนตัวก็เปิดแล้ว แอดไลน์ตรงแถบชุมชน community ได้เลยนะคะ ก็รับจำนวนจำกัดเหมือนเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวจะปิดรับ ช่วง เอ่อ เดือนหน้าก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับใครที่รู้สึกอึดอัดแล้วก็มีปัญหาอยากปรึกษานะคะ ก็แอดไลน์มาเช็คพลังงานไพ่ส่วนตัวได้เลยค่ะนะคะ ทีนี้ทำสมาธิให้นิ่งค่ะกับสามสำหรับไพ่นะคะ กับ topic ของเราเขาในเวลานี้คิดกับคุณยังไงนะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ topic ของเรานะคะ วันนี้นะคะ เขาในเวลานี้คิดกับคุณยังไงนะคะ เรามาดูซิ ใครอยากจะส่อง energy เขาส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ได้เลยตรงแถบชุมชน community นะคะ ก็รับจำนวนจำกัด จำกัดวันเหมือนเดิมค่ะนะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ จองคิวได้เลยค่ะ ปิดรับแล้วจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาในเวลานี้คิดกับคุณกองที่หนึ่งยังไงคะ เขาในเวลานี้คิดกับคุณกองที่หนึ่งยังไง The World ค่ะ ว้าว Devil เขาอยากมาหาคุณมากๆเลยนะคะ Six of Cups Devil แล้วก็ The World เลยนะ แหม่นะคะ จะคลั่งแล้วอยากมาพบเจอเหลือเกิน คิดถึงนะคะ ดูซิได้อะไร เจ็ดไม้เท้าค่ะ สองเหรียญ สิบเหรียญ ว้าว ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ สิบเหรียญ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งนะคะ การเป็นคู่ชีวิตเลยทีเดียว The World การเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงการเดินทาง การขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะ Devil ความเสน่หา ความจดจ่อ ความคลั่งไคล้ หรือว่าอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นระยะทางหรือว่าทางไกลอะไรก็แล้วแต่ มันทำให้มาพบเจอคุณไม่ได้ หกถ้วยนะคะ Six of Cups เป็นความรู้สึกของคิดถึงมากๆ แล้วก็อยากที่จะเจอมากๆ อยากสานความสัมพันธ์มากๆค่ะ เจ็ดไม้เท้า สองเหรียญ สิบเหรียญนะคะ เขาต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไปต่อได้จนถึงขั้น แต่งงานสร้างครอบครัวเป็นคู่ชีวิตเลยทีเดียวนะคะ อยากเข้ามาเป็นผู้ support ผู้ดูแลคุณมากๆเลย และอยากให้ความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นใหม่ เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่นะคะ เป็นคู่ที่อยู่เคียงข้างเคียงคู่กันนะคะ ถ้ามีปัญหามีประเด็นกันเขาอยากปรับความเข้าใจและพูดคุยกับคุณนะคะ The World คือต้องการที่จะเดินทางมาพบเจอกับคุณนะคะ ยังมั่นคงมั่นอกมั่นใจ อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมีความสุขและเริ่มใหม่สดใสอีกครั้งหนึ่ง Devil สองเหรียญมันเป็นอะไรที่คิดทบทวนวนไปวนมากับความรู้สึกเหลือเกิน มันจะบ้าตายอยู่แล้ว ฉันคิดถึงเธอจังเลยนะคะ คิดถึงแต่เรื่องราวแล้วก็วันเวลาเก่าๆ อยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิต อยากที่จะพลิกนะคะ พลิกกลับสถานการณ์หมุนเวลาย้อนเวลากลับไปให้คุณกับเขาได้มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง ให้คุณกับเขาได้กลับไปเป็นครอบครัวหรือว่าได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอะไรแบบนี้ หรือว่าอยากให้ความสุขเก่าๆเดิมๆนั้นกลับมา หรือว่าเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งได้ไหม ฉันคิดถึงเธอเหลือเกินนะคะ นี่คือความคิดถึงที่ส่งมาหาคุณณวันนี้ ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีความแตกต่างกัน ทางไกลที่อยู่ไกลกัน ต่างชาติต่างภาษา พลังงานของความรู้สึกคิดถึง แล้วก็ตัดไม่ขาด infinity เหลือเกินนะคะ มันเป็นพลังงานของเขาอาจจะเป็นคนที่ มีพร้อมทุกอย่างหรือเป็นคนที่แบบยุ่งมากๆกับกับงานหรือว่ากับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันยังยังไม่สามารถที่จะ มาหาหรือว่ามาพูดคุยหรือว่าเคลียร์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้เจ็ดไม้เท้าเขายังคงหนักแน่นนะที่จะได้เข้ามาปรับความเข้าใจพูดคุยแล้วก็จูนในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณนะคะและนี่คือความเสน่หาความต้องการมากๆเลยนะคะคือพลังงานแห่งความคิดถึงพลังงานแห่งการอยากเดินทางมาพบเจออยากเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์อยากให้คุณได้กับเขาได้กลับมาเป็นคู่ชีวิตกันหรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบ คู่ชีวิตกันสักทีได้ไหมนะคะ เขาคิดถึงคุณแล้วก็คิดกับคุณไปทางที่ดีด้วยนะคะ I wonder if you are happy without me เขาสงสัยเหมือนกันคุณว่าคุณมีความสุขไหมที่ที่ไม่มีเขานะคะเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามัน มันมีประเด็นกันมีปัญหากันเกิดขึ้นทำให้เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆนะคะแล้วก็อยากพบเจออยากมาเจอกับคุณอยากบอกรักอยากบอกคิดถึง เขาขี้หึงขี้หวงเขาอาจจะส่องมองคุณเขาเห็นคุณ ออยู่กับใครหรือโพสต์อะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เขารู้สึกว่า เขาก็แอบแอบหลบๆอยู่นะคะประมาณนั้นได้แต่ส่องได้แต่มองคุณนะคะ เขาเดินจากไปเพราะว่า เขาเห็นคุณอยู่กับใครบางคนนะคะเขาเขาห่วงคุณน่ะนะคะห่วงคุณแล้วก็ไม่อยากให้คุณได้เป็นของใครเพราะฉะนั้นอยากที่จะเอาความรู้สึกเก่าๆเดิมๆที่เราเคยมีความสุขกลับมาอีกครั้งได้ไหมคุณมีความสุขหรือเปล่าคุณคิดถึงเขาไหมเขาคิดถึงคุณมากจริงๆนะคะตอนนี้ เพราะเขายังไม่สามารถทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมันเป็นจริงได้นะตอนนี้ได้แต่รู้สึกคิดถึงแล้วก็เป็นการเฝ้ารอเฝ้ารอคุณอยู่ทุกวันนะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ นี่คือเอ่อเขาในเวลานี้คิดกับคุณยังไงนะคะ อยากที่จะเป็นคู่ชีวิตของคุณ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินหน้าต่อไปได้จนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตเลยทีเดียวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมคนกองที่หนึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ เขาในเวลานี้คิดกับคุณยังไงนะคะ มาส่อง energy ให้กับทุกๆคนนะคะ ถ้าใครอยากส่อง energy พลังงานส่วนตัวพี่คะเปิดรับแล้วนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้ารับจำนวนจำกัดเหมือนเดิม เดี๋ยวปิดรับแล้วก็จะแจ้งอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานเขาในเวลานี้คิดกับคุณยังไง คนกองที่สอง โอเคออกมาละนะคะ สองเหรียญแล้วก็หนึ่งดาบนะคะ เด็กถือดาบค่ะ โอเค ไพ่ออกมาแล้ว สามเหรียญ เขาอยาก เขา เขารู้สึก คิดถึงคุณนะคะ เขารู้สึก เขารอคอยการพูดคุยกับคุณ รอคอยการเคลียร์ แล้วก็คิดถึงคุณค่ะ นะคะ ตัวตนของคุณเป็น Queen of Cups นะคะ ราชินีถ้วยธาตุน้ำ คุณต้องเทจบและตัดจบจากเขามาแน่ๆเลยนะคะ คุณมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา คุณน่ารักอบอุ่นจิตใจดีนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่ดี เป็นคนคิดมากคิดเยอะ เป็นคนที่แบบว่า ดูไม่ค่อยออกว่าบางทีคุณคิดยังไง หรือว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะ ใครในที่นี้ไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ เขารอคอยการได้กลับเข้ามาปรับความสัมพันธ์กับคุณ อยากพูดคุย อยากส่งข้อความหา รอคอยการคุยการเคลียร์ เพราะรู้สึกว่ามัน มันยังไม่จบอ่ะ มันยังไม่ใช่นะคะ อยากที่จะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ อยากขอความยุติธรรม อยากได้จะกลับมาได้คุย ได้เคลียร์กันนะคะ สามเหรียญคือการวางแผน แพลนในเรื่องของอนาคต เขาอยากจะมีคุณไว้อนาคต เอ่อ มีคุณไว้ในอนาคต เขาอยากที่จะทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เกิดขึ้น แล้วก็มี plan อย่างจริงจังในอนาคตไปได้นะคะ The High Priestess คืออะไรที่รู้สึกว่าคลุมเครือนะคะ ไม่ชัดเจนก็อยากที่จะคุยเคลียร์ให้มัน ให้มันหายข้องใจ ให้มันหาย เอ่อ หายสงสัยบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นตัวตนของคุณนะ ความรู้สึกจริงๆของคุณนะคะ พลังงาน energy บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่แน่ใจในความรู้สึกนะคะ บางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณนะคะ หรือมีประเด็นการเรื่องราวที่ไม่เท่าเทียมกันเกิดขึ้น หรือการสื่อสารกัน เพราะฉะนั้นเขาชอบคุณมากๆเลยนะคะ Queen of Cups คุณสวยมีเสน่ห์มากๆ เขารู้สึกว่าเวลาอยู่กับคุณแล้วมีความสุขนะคะ อยากที่จะรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเสียใจนะคะ เสียใจอกหักนะคะ ประมาณนั้น เพราะคุณเทจบจากเขามาหรือเปล่านะคะ อะไรที่ไม่ชัดเจนก็อยากคุยอยากเคลียร์ให้มันชัดเจน อยากที่จะปรับเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา balance นะคะ ให้เดินหน้าไปต่อในอนาคตได้ พูดคุยวางแผน plan ในเรื่องของอนาคตด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาขอ เขานะคะ I bully myself in work to forget you นะคะ เขาก็พยายามจมปลักฝังตัวเองอยู่กับงานเพื่อที่จะได้ลืมหรือว่าไม่ได้คิดถึงคุณมากเกินไปนะคะ เพราะมันจะรู้สึกแย่มากๆในในในเวลาที่เขาคิดถึงคุณ เขาจะพยายามเริ่มที่จะเข้าใจนะคะ การสนทนาหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนนะคะ มันการสื่อสารหรือว่าการพูดคุยอาจจะไม่เข้าใจกันหรือว่าบางสิ่งบางอย่างทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงนะคะ เรามีความรู้สึกเขามีตรรกะนะคะ มันอาจจะรู้สึกว่ามันจะต้องจูนต้องปรับอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นอาจจะต้องคิดทบทวนความคิดหรือว่าการกระทำคำพูดของทั้งสองฝ่ายในช่วงเวลาที่ห่างที่นิ่งกันอยู่ณตอนนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาค่อยๆทบทวนความรู้สึกนะคะ ในช่วงเวลานี้เพราะเขาอยากที่จะคุยอยากจะเคลียร์กับคุณมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะ ถ้ามีโอกาสเขาจะคงจะได้ส่งข้อความหาขอการพูดคุยกลับมาปรับความเข้าใจระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะเขาคิดถึงแล้วเขาก็ชอบคุณมากๆเลย อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปต่อได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เขาในเวลานี้คิดกับคุณยังไงนะคะ คนกองที่สองเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะส่อง Energy เขาในเวลานี้คิดกับคุณยังไงนะคะ ใครอยากส่อง Energy พลังงานส่วนตัว แอดไลน์ได้เลยนะคะ เปิดรับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จำนวนจำกัดเหมือนเดิม หลังจาก ครบแล้วก็จะแจ้งปิดให้ทราบนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อสารถึงคุณกองที่สามนะคะ เขาในเวลานี้คิดกับคุณยังไง โอเค ออกมาแล้ว หนึ่งไม้เท้าค่ะ แหม เป็น passion ของการจับต้องนะคะ การจับต้องความต้องการนะคะ ความรุ่มร้อน ความแบบ Six of Cups นะคะ ราชาไม้เท้า passion ธาตุไฟ และธาตุลมนะคะ คนคนนี้นะคะ โห เขาจริงจังและมุ่งมั่นมากๆค่ะ อืม โอเค เขาเป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ คนคนนี้ทำอะไรมีการวางแผน มีความเป็นผู้นำสูง ทำงานเก่งนะคะ ถึงขั้นบ้างานก็ได้นะคะ เท่ดูดีมีเสน่ห์มากๆ มีความนิ่งอบอุ่นเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีเหตุผลสุดๆ ใช้ตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผล จะทำอะไรในชีวิตมีการวางแผน แผนที่หนึ่ง แผนที่สองนะคะ จะจีบคุณก็ต้องจีบให้ได้ด้วย แล้วก็จีบอย่างชาญฉลาด จีบแบบวางแผนมาแล้วก็คิดเยอะด้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้าการจุดความสัมพันธ์ การเริ่มต้นใหม่ การคว้านะคะ แบบ เป็น passion ของแบบเราต้องการสิ่งนี้คือเราแบบจะเจอหรือว่าเรากำลังจะได้อะไรใหม่ๆแล้วรู้สึกตื่นเต้นนะคะ การจดจ่อการจับต้องกับสิ่งที่กำลังจะทำให้ความรู้สึกมันโลดแล่นอีกครั้งหนึ่ง active ภายในจิตใจความรู้สึก นั่นคือการกลับเข้ามาพบเจอกับคุณนั่นเอง Six of Cups เขาอยากเจอคุณ เขาอยากเขาอยากได้ช่วงเวลาวันเก่าๆ วันเวลานั้นกลับมานะคะ เขาอยากกลับมาเจอกับคุณ เรื่องราวความสัมพันธ์มันมีอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่ากลัวประหม่าคิดมากแล้วมีความกังวล เขานอนไม่หลับเพราะเขาคิดถึงคุณ เขานอนไม่หลับเพราะคุณกับเขามีประเด็นกัน อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งนึง อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้จากที่มันนิ่งๆห่างๆ อยากที่จะเริ่มใหม่สักครั้งได้ไหมนะคะ ความอึดอัดค่ะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ The Moon ความอึดอัดคิดถึงเรื่องราววันเวลาเก่าๆ ที่ได้ดินเนอร์ ได้ทานข้าว ได้ทำอะไรต่ออะไรมากมาย เหมือนเราที่คิดถึงเขา เขาก็เฝ้ารอคิดถึงเราเหมือนกัน แค่เรายังไม่ได้ได้ไม่ได้คุยกันว่าเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะกลับเข้ามาพบเจอกับคุณ นัดเจอพูดคุยเคลียร์นะคะ วางแผนอนาคต เขาเป็นคนที่จะทำอะไรแล้วทำจริงจัง เพราะฉะนั้นดูการกระทำและคำพูดของเขาเป็นหลัก เพราะตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าอึดอัดมากๆนะคะ เป็นความ ความคิดมากอยู่ในใจนะคะ ความประหม่าความกังวลอยู่ในจิตใจของเขานะคะ เขาอยากเข้ามาพบเจอกับคุณพูดคุยนะคะ ปรึกษาหารือเรื่องราวของอนาคต เพราะเขาคิดถึงคุณค่ะ เขาอยากมีคุณไว้ในอนาคตนะคะ เดี๋ยวเรามา เขากำลังวางแผนอยู่ว่าเขาจะทำยังไงดี ว้าว ออกมาแล้ว สามใบเลยนะคะ จริงๆอยากได้ สองใบนะ โอเคนะคะ เขาอยากที่จะกลับมานะคะ I am becoming a better person เขาอยากกลับมาเป็นคนใหม่ เป็นคนที่ดีกว่าเดิม ทำให้คุณมีความสุขนะคะ Six of Cups ทำให้คุณมีความสุข คนคนนี้คุณอาจจะรู้จักตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็ได้ หรือไม่ก็เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเจอกันแล้วคุ้นเคยมีความอบอุ่นนะคะ เหมือนเคยรู้จักและคุ้นเคยมาก่อน I feel you เขารู้สึกถึงคุณนะคะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะมีประเด็นหรือว่ามันจะผ่านมาแล้วระยะหนึ่งก็ตาม I cannot I can't stop thinking about you เขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลย เพราะฉะนั้นเขาคิดถึงคุณอย่างที่บอกค่ะ Six of Cups คิดถึงคุณมากๆ อยากที่จะทำให้คุณกับเขาได้กลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเขารอคอยอย่างอึดอัดเหลือเกิน จะเริ่มต้นความสัมพันธ์จุดความสัมพันธ์ ความสุขนั้นกลับมาได้อย่างไรนะคะ และนี่คือพลังงานของคนกองที่สามนะคะ เขาในเวลานี้คิดกับคุณยังไงนะคะ ทุกคนประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ